ผมปวัน สิริอิสสระนันท์หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับผมในรายการเข้มข่าวค่ำทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก ก็จะเป็นสไตล์ข่าว hard ข่าวการเมืองข่าวสังคม ข่าวเชิงนโยบายแบบเข้มๆ
หน้านี้ทางพลังประชารัฐออกมาปฏิเสธชัดเจน ต่าง คือวันนี้
งานแรกที่ผมทำในชีวิตเนี่ยหลังจากจบมาก็คือเป็นโบรกเกอร์ขายหุ้น แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนทั้งเรื่องของ Finance Marketing แต่ว่าถ้ามองใน เรื่องของที่มาที่ไปจริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าสู่วงการข่าวเริ่มต้นมาจากข่าวแวดวงเศรษฐกิจการลงทุนนะฮะการเงินอะไรต่างๆแวดวงธุรกิจแบบนั้นเลยฮะ ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันไม่สามารถที่จะแยกจากกันได้นะครับอย่างแม้กระทั่งข่าวที่เราอ่านกันอยู่ทุกวันนี้นะครับข่าวเชิงนโยบายข่าวการเมืองข่าวสังคมมันก็คือนโยบายที่กระทบกับปากท้องของทุกคนนั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำว่าบางอย่างหลายคนอาจจะคิดว่าเออมันเป็นเรื่องไกลตัวเรานะเราก็แค่ทำงานไปตามหน้าที่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น
ท่านนายกก็ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์สภาพัฒน์หามาตรการเพื่อช่วยเหลือการลงทุนภาคเอกชนให้เพิ่มมาก
นี่คือสาเหตุที่วันนี้ผมอยากจะมาสื่อสารถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเนื่องจากว่า พี พี ที วี ของเรานะครับจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า PPT Wealth ซึ่งจะให้มุมมองทางธุรกิจกับคุณผู้ชมได้ทั้งในภาพกว้างและในเชิงเจาะลึกหลังจากนี้คุณผู้ชมจะสามารถรับชมอีกหนึ่งบทบาทของผมผ่านทางรายการ Business Canvas คือรายการ Business Canvas นะครับอยู่กับผมปวัน สิริอิสสระนันท์นะครับสำหรับ Business Canvas เทปนี้น่าสนใจมากมีบุคคลที่เขาอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาผ่านประสบการณ์ผ่านวิกฤตมาก่อนเขาทำยังไงก็ถึงฝ่าฟันมาได้หรือเขามีคอนเซปต์ในการทำธุรกิจมีแง่คิดอะไรที่จะมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในกลยุทธ์ของท่านเพราะบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ไม่ใช่แค่ความรู้ความสามารถอย่างเดียวนะฮะ
คนที่อยากพูดหนักที่สุดคือหมก ปีละสิบเรื่อง อันนี้ในใจนะ มองอย่างคนบริหารแจ๊สถ้ามันอยู่ยาวอะ แจ๊สต้อง take โมโน เพราะเราไม่สร้างแพลตฟอร์มใหม่หรอกไม่มีประโยชน์เสียเวลา
มีหลายธุรกิจที่ถูก disrupt นะครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหลากหลายวงการที่เข้ามากระทบกับธุรกิจอย่างรวดเร็วอย่างที่ถ้าเกิดว่าบางธุรกิจเนี่ยไม่สามารถปรับตัวได้ทันก็จะเห็นล้มหายตายจากไปบ้างเพราะฉะนั้นเราจะปรับตัวอย่างไรนะฮะมีกลยุทธ์อย่างไรขณะเดียวกันกลยุทธ์ต่างๆที่เป็นเทรนด์ในโลกปัจจุบันนี้เรื่องความยั่งยืนเรื่อง sustainability ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าเอ๊ะองค์กรนี้ทำไมเขาถึงสำเร็จองค์กรนี้เขามีกลยุทธ์ยังไงฝ่าฟันอะไรมาบ้างเขามีคอนเซปต์มีวิธีคิดของพวกเขายังไง ไปถอดแบบความสำเร็จในโลกธุรกิจกับผมปวัน สิริอิสสระนันท์ใน Business Canvas กันครับ